สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะไป วันเดย์ทริป กันที่นครนายก น้ำตกตายาย
ครับ
ไปออกประมาณสิบโมงครึ่งแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวรออีกคนหนึ่ง ทีมงานมอเตอร์ไซค์
อ่ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอเค
เดี๋ยวเราไปครับ
ครับไปกันครับระหว่างทางเราจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เสือผา camping
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh.
โอ้ติดฝนอยู่ที่วัด อ่า วัดอะไรวะ นี่แหละวัดที่ทางเข้านี่แหละเราไม่รู้วัดอะไรไม่ได้อ่านชื่อป้ายวัดมา ก็ ฝนตกแล้วเมื่อกี้จะออกไปก็ตกเยอะ ตกหนักเยอะ นะทริปนี้เรามาแบบ วันเดย์ทริป นะฮะ เสื้อกันฝนเราก็ไม่มีครับชุดกันฝนเราก็ไม่มีครับแต่คนอื่นเขามีกัน ก็ สนุกครับทริปนี้ ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกัน ฝนตก ตอนนี้ถึงทางเข้า อ่า น้ำตกตายายแล้วครับ ชุ่มฉ่ำเลย นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตก ตายายแล้ว ตกหนัก เล่นน้ำก็เล่นไม่ได้น้ำป่ามาอีก ชุ่มฉ่ำเลยวิถีไบเกอร์ แตงโมเป็นไง
ครับ ก็เรามานั่งไกลครับ ภาชีนครหลวง ขุนกอง
ไม่ไม่ตก
บ้านนาป้งแดนดี มาโดนตรงนี้แหละ พอข้าวพ่อป้าแดงมาเรียบร้อยแหละ
มือมือไม่ได้ยกไหวนะผมเพราะปลาแดงก่อนไง
เราจะพากลับ
ครับเราถึงที่แล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อน
Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
เสือ ผา camping
She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her
นะครับ วันนี้ก็ วันเดย์ทริป
she'll never.
ทริปแบบชุลหุบครับหนีงานมา
I sip my coffee, miss my
ก็ ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอ
still anchored by my.
เขื่อนขุนด่านปราการชล
But time rolls on like open roads, and soon she won't.
เสือผา camping.